บางครั้งสถานการณ์แย่ๆ ก็ก่อให้เกิดความคิดสร้างสรรค์นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่แปดบรรทัดครึ่ง Podcast สาระดีๆสำหรับคนทำงานที่ไม่ค่อยจะมีเวลาเช่นคุณครับ คุณอยู่กับผมต้องกวีวุฒิเจ้าของ Facebook Page แปดบรรทัดครึ่งครับ ครั้งนี้เป็นตอนที่ ห้าสิบสอง แล้วนะครับที่เรามาเจอกัน ครั้งที่แล้วเราพูดกันถึง Regret Minimization Framework อะไรทำให้ Jeff Bezos เจ้าของ Amazon dot com ลาออกจากงานประจำเงินล้านนะครับ ลองกลับไปฟังกันได้นะครับสำหรับคนที่กำลังคิดจะลาออกจากงานนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงความคิดสร้างสรรค์ของ Jeff Bezos ครับ มีเรื่องเล่ามากมายนะฮะเกี่ยวกับ Jeff Bezos แต่วันนี้จะเอาเรื่องที่ผมชื่นชอบเป็นพิเศษนะฮะเพราะมันแสดงถึงความเป็นตัวตนของเขาค่อนข้างชัดเจนดีนะครับ เรื่องแรกที่อยากจะเล่าให้ฟังเนี่ยคือเรื่องความคิดสร้างสรรค์ของ Jeff Bezos ในการสั่งหนังสือปริมาณมากนะครับ ในตอนแรกของบริษัท Amazon dot com ซึ่งหลาย ๆ ท่านจะพอทราบนะครับว่าบริษัทสตาร์ทอัพเนี่ยไม่ว่าจะใหญ่โตแค่ไหนในวันนี้ในวันแรก ๆ เนี่ยก็จะยังเล็ก ๆ แล้วก็มีเงินไม่มากนะครับ แล้วก็ปกติแล้วเนี่ยถ้าเราเป็นร้านหนังสือที่มีเงินเนี่ยเราก็มักจะสั่งหนังสือมาเก็บไว้เพื่อที่จะขายลูกค้าเราได้อย่างเร็วถูกไหมฮะ แต่ว่า Amazon dot com ตอนนั้นเป็นร้านหนังสือออนไลน์เล็ก ๆ นะครับ แล้วก็ไม่ได้มีเงินเยอะ สิ่งที่เขาไม่อยากทำเลยก็คือการสั่งหนังสือมาเก็บเยอะๆนะครับ แต่แน่นอนครับถ้าคุณไม่สั่งหนังสือมาเก็บไว้ก่อนเยอะๆเนี่ยคุณก็จะได้ราคาที่สั่งหนังสือเข้ามาเนี่ยไม่ดีก็คือเป็นราคาขายปลีกไม่ใช่ราคาขายส่งนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันมีกฎระเบียบอันนึงของร้านหนังสือขายส่งที่จะขายหนังสือให้กับ Jeff เบโซสครับว่า ต้องซื้อ สิบ เล่มถึงจะได้ราคาถูกนะต้องซื้อ สิบ เล่ม ทีนี้ Jeff เบโซสกับเพื่อนทำยังไงครับเขาอยากได้แค่เล่มเดียวเพราะว่ามีคนสั่งหนังสือมาหนึ่งเล่มเขาก็อยากจะไปซื้อหนึ่งเล่มนั้นแล้วก็ส่งต่อไปให้กับ คนคนที่จะซื้อหนังสือใช่ไหมฮะ เขาก็ไปพบว่าเออในในระบบเนี่ยบอกว่าต้องสั่งหนังสือ สิบ เล่มก็จริงนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้ track ว่าหนังสือมาส่งจริงหรือเปล่า เขาก็พบว่าอ่ะสมมุติเขาอยากได้หนังสือหนึ่งเล่มใช่ไหมครับ เขาก็จะไปสั่งหนังสือเล่มนั้นหนึ่งเล่ม แต่ว่ามันต้องสั่งสิบเล่ม เขาทำยังไงฮะเขาก็จะไปทุกๆ ครั้งในเว็บไซต์พวกนี้เว็บไซต์ที่มีการสั่งหนังสือขายส่งอย่างเงี้ย มันก็จะมีหนังสือที่ out of stock ฮะหนังสือที่แบบหมดอะ Jeff เบโซสเห็นอย่างนั้นเนี่ยเห็นว่าหมดใช่ไหมครับ เขาก็ไปสั่งหนังสือที่หมดครับเก้าเล่ม หมายว่าเขาสั่งหนังสือที่เขาอยากได้หนึ่งเล่ม แล้วก็ไปสั่งหนังสือที่เขาเห็นแล้วว่ามันหมดเนี่ยเก้าเล่ม แล้วเมื่อเขากดสั่งอันนี้ไปในระบบเนี่ย ระบบก็จะรวมไปว่าเขาสั่งหนังสือสิบเล่มฮะทำให้หนังสือหนึ่งเล่มที่เขาอยากได้เนี่ยมันได้ราคาราคาดี แล้วร้านหนังสือพวกนั้นเนี่ยก็จะส่งจดหมายกันมาว่าขอโทษด้วยนะเออหนังสือหมดแล้วนะครับต้องขอโทษด้วยอยากจะให้ลองเข้าไปดูเล่มอื่นๆดู แต่หนังสือหนึ่งเล่มนั้นได้ราคาพิเศษไปแล้วครับ Jeff เบโซส ก็เลยได้หนังสือหนึ่งเล่มในราคาขายส่งมา อันเนี้ยมันเหมือนเป็นเขาพยายามจะหาลู่ทางนะฮะจริงๆก็เป็นการกระทำที่ไม่ไม่ดีนะครับ แต่ว่าก็เนี่ยแหละครับ entrepreneurs หาทางรอดนะฮะนี่ก็คือความคิดสร้างสรรค์นะฮะก็คือทำให้ได้หนังสือหนึ่งเล่มเอาไปขายต่อได้โดยที่ไม่ต้องเก็บสต็อกไว้ทั้ง สิบ เล่มนะครับก็คือสั่งหนังสือ ใน category ที่มันหมดแล้ว แล้วก็อาศัยช่องว่างของระบบเนี่ยทำนะฮะอันนี้คือการแก้ปัญหาที่น่าสนใจนี่คืออันแรกนะฮะ อันที่สองก็น่าสนใจ หลายๆท่านน่าจะพอทราบนะครับบริษัทอย่าง Google Facebook อะไรอย่างเงี้ย จริงๆเหตุผลหนึ่งที่เขา มีอาหารนะครับ มีอาหารให้กับพนักงานเนี่ย ทั้งข้าวเช้าข้าวกลางวันข้าวเย็นเนี่ย เหตุผลหนึ่งแน่นอนก็คืออยากให้พนักงานอยู่ในออฟฟิศนานๆนะครับ พนักงานอยู่ออฟฟิศเนี่ยแน่นอน นอกคงเล่นเดินเล่นเฉยๆไม่ได้ก็ต้องนั่งทำงานคิดงานไปด้วยคุยงานไปด้วยถูกไหมครับคืออย่าเมื่อพนักงานอยู่ในออฟฟิศนานเนี่ยก็งานมันก็จะเพิ่มมากขึ้นโดยอัตโนมัติเอาแบบนี้ก่อนแล้วกัน แต่ว่า Google Facebook บริษัทเหล่านี้ ให้ทำอยากให้พนักงานอยู่นานๆก็เลยให้อาหารฟรีถูกไหมครับ ช่วงเริ่มต้นของ Amazon dot com เช่นเดียวกันนะครับให้ทุกท่านเห็นภาพก่อนนะครับ บริษัท Amazon เนี่ยจริงๆแล้วเกิดก่อนบริษัทอย่าง Google Facebook เนี่ย เกือบสิบปีเชียวนะฮะ ตอนนั้นเนี่ย Jeff คนก็พูดเหมือนกันครับว่าเนี่ยอืมตอนนั้นมันมีปัญหาหนึ่งครับว่าการเดินทางการเดินทางเนี่ย ไปกลับออฟฟิศจากออฟฟิศ Amazon กับออฟฟิศของอกับบ้านของพนักงานเนี่ยค่อนข้างไกลนะครับออฟฟิศ Amazon กับบ้านค่อนข้างไกล ก็มีคนนะครับผู้บริหารคนหนึ่งแนะนำ Jeff เบโซสครับว่าเนี่ย เฮ้ยเราเราน่าจะมี shuttle bus ให้กับพนักงานนะ พนักงานจะได้กลับบ้านสะดวกครับ Jeff เบโซสบอกว่าไม่เอาเขาไม่อยากมี shuttle bus เพราะว่าถ้ามี shuttle bus แล้วพนักงานจะต้องรีบกุลีกุจอเก็บของแล้วก็ขึ้นรถบัสตอนหกโมงเย็นอะไรเงี้ยเขาบอกเขาอยากให้พนักงานขับรถมามากกว่า แล้วเดี๋ยวอาจจะให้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 เงินนิดๆหน่อยๆเพราะว่าพนักงานขับรถมาแล้วจะไม่รีบกลับบ้านก็จะอยู่ที่ทำงานนานขึ้น นี่คือวิธีของ Jeff เบโซสครับคือคือโหดคือไม่หา shuttle bus ให้พนักงาน เพราะว่าพนักงานจะได้ลำบาก พนักงานลำบากต้องขับรถมาก็จะอยู่ออฟฟิศนานขึ้นโดยปกติ อ่ะอันนี้ก็อีกวิธีหนึ่งของ Jeff เบโซสนะ แล้วก็อันสุดท้ายครับจริงๆแล้วเป็นเป็นเรื่องที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ personalization recommended engine ไอตัวตัวแนะนำหนังสือนะครับ จริงๆแล้ว Amazon เนี่ยตอนนี้ดังจริงๆเขาเป็นคนเป็นบริษัทแรกๆเลยครับที่ทำอัลกอริทึมเรียกว่า เอ ไอ ก็ได้นะครับ ง่ายๆ เพื่อแนะนำว่าหนังสือที่คนคนนี้น่าจะชอบคืออะไรนะครับ เชื่อไหมครับว่า Amazon Jeff Bezos เนี่ยไป work กับบริษัทอ่าเรียกไม่ใช่บริษัทกันเป็นสถานที่เรียกว่า เอ็ม ไอ ที Media Lab นะฮะ เอ็ม ไอ ที Media Lab ก็เรียกได้ว่าเป็น lab ที่ advanced แล้วก็ล้ำมากของ เอ็ม ไอ ที นะครับ เอ็ม ไอ ที ก็ทำ โปรแกรมออกมาหนึ่งให้กับ Amazon ลองใช้นะครับ เป็นโปรแกรมที่ พยายามจะให้ customer เนี่ยเขียนรีวิวนะฮะ ลองรีวิวหนังสือใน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 เว็บไซต์ Amazon แล้วก็จะทำให้รู้ว่าโอ้ถ้าเขารีวิวหนังสือเล่มนี้ดีเล่มนี้ดีเนี่ยสุดท้ายเขาน่าจะชอบหนังสือประมาณนี้ แต่ว่ามันพบว่าเวลาทำแล้วแบบคือหลักหลักการมันดี แต่เวลาเอาไปใช้เนี่ยคือลูกค้าเนี่ยไม่มีใครมาเสียเวลามานั่งรีวิวหนังสือให้คุณนะครับ แล้วก็ระบบต่างๆมันก็ช้านะครับ ก็ก็ fail ไปของ เอ็ม ไอ ที Media Lab Jeff Bezos ก็เลย บอกลูกน้องแล้วก็คิดกับลูกน้องว่าเฮ้ยทำอะไรให้มันง่ายๆได้ไหม เออเขาก็เลยคิดออกมาเป็นอัลกอริทึมง่ายๆว่า base เอ่อถ้าลูกค้าซื้อหนังสืออะไรไปแล้วเนี่ยเขาน่าจะชอบอันนั้นนะต่างกันนะฮะอันแรกเนี่ยคือให้ลูกค้าไปทำงานเฮ้ยคุณไปช่วยรีวิวหนังสือหน่อยว่าคุณชอบอันไหน อ่าอันเนี้ยอ่าถ้าคุณชอบหนังสือมานี้แบบนี้ประมาณสามสี่เล่มผมรู้แล้วว่าคุณชอบประมาณนี้คือเหมือนกับถามตรงๆให้ลูกค้าทำงานให้ แต่ว่า Jeff เบโซสบอกว่าไม่เอาลูกค้าเนี่ยเป็นเทพเป็นลูกลูกค้าคือพระเจ้าคุณไม่ให้เขาทำงานพิเศษอย่างนั้นนะเขาไม่ทำหรอก ให้สร้างอัลกอริทึม based on สิ่งที่เขาซื้อไปแล้ว นะครับและอันนี้มันก็เป็นพื้นแล้วเขาเรียกอัลกอริทึมนี้ว่า similarity นะครับ คนแบบนี้ชอบซื้อหนังสือแบบนี้ถ้าคุณชอบซื้อหนังสือแบบเดียวกันอ่าแสดงว่าคุณเป็นคนคล้ายๆกันคนคนนี้ซื้ออันนี้ไปด้วยคุณลองซื้อไหมคนแบบคุณชอบซื้อแบบนี้นะเขาเรียกว่า similarity algorithm อันนี้คือเกือบยี่สิบปีที่แล้วนะครับปัจจุบันนี้เป็นพื้นฐานที่สำคัญของ recommend function ของไม่แน่ไม่ใช่แค่หนังสือนะครับของเว็บไซต์ช้อปปิ้งทั้งหลายนะฮะ นี่ก็คือความคิดสร้างสรรค์ที่เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ความคิดสร้างสรรค์เนี่ยเกิดขึ้นหลายๆครั้งคนบอกว่าเกิดขึ้นในตอนที่เราเงินไม่เยอะฮะตอนที่เราเจอปัญหานะครับ Jeff เบโซสเนี่ยเก่งมากในด้านนี้นะครับฝากกด subscribe podcast Spotify นะครับแล้วก็ พบกันใหม่กับแปดบรรทัดครึ่ง podcast สาระดีๆสำหรับคนทำงานที่ไม่ค่อยจะมีเวลาเช่นคุณครับสวัสดีครับ